ดู
เอา
ราคาที่เขาติดไว้ลบด้วยราคาที่เขาลด ก็จะเหลือตัวละ
200 บาท
อันนี้ไม่ยากใช่ไหมลูกลองดูตัวอย่างสิ อ่ะเตาอบไมโครเวฟนะครับ ติดราคาเท่าไหร่เอ่ย
3,500 บาท
สมมติหนูไปซื้อของ ถ้าเขามาติดราคาหนูอยากซื้อไหม
ไม่
เพราะอะไร
ไม่รู้
เราก็ไม่รู้เราคิดว่าอ่ะคิดว่าซื้อเนี่ยสมมตินะซื้อไมโครเวฟเนี่ยเขามาติดป้ายโอ้ที่อื่นเขาขายกันตัวละ2,000มีอาจจะขาย ขายลูก
แพงกว่า
5,000 3,000เราก็ไม่รู้ เพราะเขาไม่ติดป้ายใช่ไหมลูกดังนั้นถ้าเขาไม่ติดป้ายครูแนะนำว่า
ไม่
ไม่ต้องไปสนใจนะลูกนะ เขาจะเอาเปรียบเราเนาะอ่ะอันนี้ติดป้ายเท่าไหร่ลูก305เอ้ยขอโทษ3,500 บาทลดราคากี่บาทลูก
600 บาท
ดังนั้นถ้าคุณครูซื้อเตาเครื่องนี้คุณครูต้องจ่ายเงินร้านค้า
2,900 บาท
ทำอย่างไรมา
เอาราคาจริงลบกับราคาที่ถูก
ไอ้ลูกราคาจริงลบออกจากราคาลดให้ใช่ไหมลูกราคาจริง3,500ใช่ไหมลูกลบ600เหลือเท่าไหร่ครับ อ่ะหายไปเลย ค้างลูก มาแล้วเนาะครับเหลือเท่าไหร่ลูก
2,900
2,900 บาท เยี่ยม ต่อไป การลดราคาอีกเหมือนกันอ่ะอันนี้ให้เธอเลือก ใครได้คะแนนน้อยสุด เมื่อกี้เนี่ย ได้ละสี่หนูล่ะ ห้าหนู หนู กี่แต้ม
9ครับ
ให้กลุ่มสามเลยอ่ะอันนี้ลูกอะไรลูก
เทนนิส
เทนนิส เขาติดราคาเท่าไหร่ลูก
140 บาท
ซื้อได้แล้วเพราะเขาบอกราคาแล้วเนาะอ่ะสนใจสนใจ โอ้ลดราคา35 บาท ดังนั้นลูกเทนนิสลูกเนี้ย ถ้ากลุ่มสามจะซื้อต้องจ่ายเงินพ่อค้าเท่าไหร่
105 บาท
105 บาทเด้อตรงไม่ตรง
เป๊ะ
อ่ะต่อไป ฟุตบอลให้กลุ่มสองเพราะได้คะแนนระดับสองนะครับลูกบอลลูกบอลราคาเท่าไหร่ลูก
กลุ่มหนึ่ง
กลุ่มโน้น กลุ่มโน้นได้กี่แต้ม
สอง
อ่ะขอโทษขอโทษขอโทษกลุ่มนี้ได้กี่แต้มลูก
ห้า
ห้าอ่ะลูกบอลลูกบอล260ลดราคาเท่าไหร่ลูก
45 บาท
45 บาท ข้อนี้ ต้องจ่ายเงินราคาเท่าไหร่
215 บาทครับ
215 บาทได้อย่างไร ได้จาก ราคาที่ติดไว้ลบด้วยราคาที่ร้านค้าลดให้ก็จะเหลือ 215 บาทนะครับ ต่อไปสินค้าชิ้นสุดท้ายไม่มีโอกาสเลือกแล้ว ติดป้ายเท่าไหร่ลูก 99 ไม่ใช่ติดป้ายเท่าไหร่251ลดราคาเท่าไหร่ลูก 59 ข้อนี้ เหลือเท่าไหร่ลูก เหลือเท่าไหร่ครับเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือเท่าไหร่
152
152ถูกต้อง เยี่ยมมาตบมือใจเลยลูกนะครับ ต่อไป อันนี้ไม่ได้ให้เป็นรูปภาพแล้วเป็นโจทย์ปัญหา ครับ ข้อหนึ่ง แม่ค้าขายส้มโอราคากิโลกรัมละ65 บาทใช่ไหมลูกใช่เปล่าแต่ลดราคาให้กิโลกรัมละ
10 บาท
10 บาท ลูกค้าซื้อส้มโอ ราคากิโลกรัมละกี่บาท
55 บาทครับ
อะไรลูกอะไรลูก
55 บาทครับ
55 บาทหาได้อย่างไร
เอาราคาเต็มไปลดกับราคาที่เขาลด
10 บาทลบ 65 บาท
เอาราคาเต็ม65ลบออกด้วยราคาที่เขาลดให้ก็จะเหลือกี่บาท
55 บาท
แนวคิดโอเคถูกต้อง ข้อต่อไป ซื้ออะไรลูก
ระยา
ซื้อจักรยาน
ซื้อจักรยานลูกจักรยาน บางขายจักรยานวันนี้นะครับราคาเท่าไหร่ลูก 2,350 แต่ขายให้ผู้ซื้อเพียง
2,200 บาท
ร้านค้าลดราคาให้ผู้ซื้อกี่บาท
150 บาทครับ
ใช่ไหมลูกมันก็เป็นการลดราคาอย่างหนึ่งใช่ไหมลูกกับร้านค้าแปะป้ายไว้ 2,350 แต่ถ้าซื้อวันนี้ จ่ายเพียงแค่200เอ้ย 2,200 ดังนั้น
ปีใหม่
ครูลดให้หนูเท่าไหร่ลูกร้านค้าลดให้เรา150 บาทเยี่ยม ถูกต้อง สรุปก่อนสิลูก การลดราคาแบบที่หนึ่งก็คือลดราคาโดยระบุหรือบ่งบอกจำนวนเลยใช่ไหมครับการลดราคาหมายถึงอะไรบอกได้ยัง
การลดราคาคือการลดจากราคาเต็ม
คือ ถูกต้องหมายถึงว่าราคาขายเป็นไงลูกน้อยกว่าหรือต่ำกว่า ราคาที่ร้านค้าติดป้ายไว้ใช่ไหมใช่ร้านค้าติดไว้100ลด10 บาทขายเท่าไหร่ลูก90แต่ว่าราคาขายน้อยกว่าราคาที่ร้านค้าติดไว้ใช่ไหมใช่ เรียกว่าการลดราคา จ่ายเงินน้อยลงนะลูกนะ ต่อไปอีกประเภทหนึ่งคือการลดราคาที่บ่งบอกเป็นเปอร์เซ็นต์ หรือร้อยละนะครับคำนี้ไม่ใช่คำว่าและร้อยละนะหรือร้อยละหมายถึงเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งระหว่าง ร้อยละหรือเปอร์
เป็น
เซ็นต์ไม่มีที่ไหนผมแกะก่อนนะ ไม่มีที่ไหนใช้ทั้งสองคำอยู่ในประโยคเดียวกัน หรือคำพูดเดียวกัน หรือความหมายเดียวกันไม่มี ใครก็ได้ไปหยิบ ไม่ต้องปากกาแดงฟังนะลูกนะ เช่น ร้อยละ 10% ข้อนี้
ผิด
ถูกหรือผิด
ผิด
เพราะ
เพราะว่าเขาให้ใช้อย่างใด
เพียงอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับจะใช้ร้อยละก็คือร้อยละจะใช้เปอร์เซ็นต์ก็คือเปอร์เซ็นต์นะครับ มีไหมลูก 10% ปึ๊บ
ผิด
ผิดเพราะอะไรลูก
เพราะเขาจะใช้อันเดียว
เพราะเขาให้ใช้อย่างใดอย่าง
ใช่ อันนี้มันก็คืออย่างเดียวกันนั่นเองลูกแต่ อันนี้เป็น
เขียนอันเดียว
สัญลักษณ์ไม่ใช่เป็นแบบสัญลักษณ์นะอันนี้แบบข้อความนะลูกนะ เข้าใจแล้วนะลูก ต่อการลดราคาเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วนะส่วนใหญ่ร้านค้าจะใช้ แบบนี้มากกว่าใช่ไหมลูก
เปอร์เซ็นต์
สำหรับ มองแล้วโอ้โหดึงดูดใจ นะครับ ลดกี่เปอร์เซ็นต์ลดร้อยละเท่าไหร่จะอยู่ในป้ายเซลล์ใหญ่ๆเหลืองๆหรืออาจจะเป็นสีแดงๆนะครับเพื่อเราดึงดูดสายตามองปุ๊บสะดุดตาปั๊บดึงดูดให้เราชวนซื้อนะครับ ต่อไป มาให้ความหมายสิลูก
เสื้อตัวหนึ่งราคาลดราคา20%
อ่านพร้อมกัน อ่านพร้อมกันลูกแป๊บนะ1 2 3เสื้อตัวหนึ่งราคา
ลดราคา20%หมายความว่า
ลด 20% ถ้า ติดป้ายไว้100 บาท เสื้อตัวนี้ลดกี่บาท
8 120
ลดเท่าไหร่ลูกลดเท่าไหร่ ถ้าติด100 บาทลดกี่บาทลูก
20 บาท
20 บาทและขายจริงเท่าไหร่
80 บาท
80 บาทใช่ไหมลูก น่าจะขายได้แล้วครับ80 บาทนะครับ ต่อไป กางเกง
หนึ่งราคา ลดราคา
50%
หมายความว่า
หมายความ เรามาเข้าใจก่อนประโยคนี้ถ้าเป็นภาษาชาวบ้าน มีความเข้าใจว่าอย่างไร
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งลด 50% โหถ้าบอกลด 50 ที่ไหนที่นั่นถล่มทลายลูกค้าตึ้ม นะครับ ลด 50% หมายถึงลดครึ่งหนึ่ง รถจักรยาน นะครับติดป้ายไว้ 2,000 บาท 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาทติดป้ายไว้ 2,000 บาท ลดราคา 5% ขอโทษ ลดราคา 50% แสดงว่ารถจักรยานเนี่ยถ้าหนูซื้อต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ลูก
ครั้งหนึ่ง
ครึ่งราคาใช่ไหมลูกมาถึง50 50ครึ่งราคาอ่ะถ้าคุณบอกว่าโรงเรียนบ้านหนองแหนเราเนี่ย มีนักเรียนหญิงกับนักเรียนชาย50 50หมายความไงลูก
มีผู้หญิง50คนผู้ชาย50คน
อ่ะถ้าเทียบจาก100ใช่ไหมลูกถ้าเป็นภาษาชาวบ้านว่าไง
ครึ่งหนึ่ง
อ่ะครึ่งหนึ่งเป็นนักเรียน
หญิง
ครึ่งหนึ่งเป็นนัก
ชาย
หรือมีนักเรียนหญิงกับนักเรียนชายอย่างละครึ่งหรือเท่ากันใช่ไหมใช่ เท่ากันไหมลูกเท่ากันนะอ่ะต่อไป ตัวอย่างเช่น เคฟ วันนี้เคฟมาโรงเรียนแล้วเนี่ย อาการเคฟ50 50เนี่ย ถ้าเรามองแบบนี้ เราคิดว่าเคฟ เป็นยังไง
ป่วยครึ่งหนึ่งด้วย
มาว่านั่งนั่งป่วยครึ่งหนึ่งดีครึ่งหนึ่งใช่ไหมใช่ เหมือนกัน ถ้าคุณครูมีเพื่อนอยู่โรงพยาบาล คุณครูก็โทรไปสอบถามอาการ เพื่อนเขาชื่อ A แฟนเขาชื่อ B ผมก็โทรหา A ได้ไหมไม่ได้นะ A อยู่โรงพยาบาลโทรศัพท์ไม่ได้นะก็โทรหา B ฮัลโหล B ว่าไงเพื่อน B เขาว่า A ไม่สบายอ่ะ อาการเป็นไงบ้างครับน่ะ B ก็ตอบมาเลยว่า จะได้ อาการตรงนี้50 50อะไรวะ A แล้วมันยังไงกันละ A เอ้ย B A มันยังไงกันละ50 50อ่ะ ถ้าความพยายามหนูหมายความไงลูก
ตาย50รอด50
คือการ50คือเป็นตายเท่ากันจะลูกเป็น50ตาย50เป็นตายเท่ากันรอด50ตาย50นะครับถ้าบอกว่าเออบีอีกวันนึงไปบีบีเมื่อวานเราไม่ได้มาเยี่ยมหรอกนะอาการดีขึ้นยังเออะ
80
โอ้จารานวันนี้อาการ80 20อุ้ย เธอ มันก็จะกลับบ้านได้แล้วสิไม่ใช่จาราน ตาย8โอกาสรอด20โอกาสตาย80โอ้
โอ้ ลูกแล้ว
อ่ะผ่านไปหนึ่งวันก็โทรหาจะไปซื้อผลไม้ไปเยี่ยม บีบี เราซื้อผลไม้มาเยี่ยมเอนะอาการเอเป็นไงบ้างแล้วล่ะ โอ้จรัน 100%เลยอ้าวงั้นเอาผลไม้ไปทานทานไม่ได้เลยจรันอ้าวหมายความไงล่ะเธอ หนูคิดว่าหมายความไงลูก
ไม่รู้
100% นี่ไหมลูก
เขาลงไปแล้ว
ตายไปแล้วอ่ะคือ 100% เลยถ้าบอกว่าตายก็คือว่า 100% คือไม่มีโอกาสฟื้นเลยใช่ไหมลูก
เขาลงไปแล้ว
100%เต็มเนาะถ้า50 50จะมีโอกาสอะไรลูก รอดอ่ะเช่นเดียวกันถ้าลดราคา50 50ก็หมายความไงลูกครึ่ง ครึ่งหนึ่งนะลูกนะโอเค ดังนั้น จะขายกางเกงตัวนี้ราคาตัวเท่าไหร่ลูก50 บาท
นี่อะไร
สรุป การลดราคาเป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ เป็นการบอกส่วนลดเมื่อเทียบกับราคาที่ติดไว้เท่าไหร่ลูก100ใช่ไม่ใช่เทียบจากราคา100ตามสัดส่วนนะลูกนะ มาดูตัวอย่างต่อไปอะไรลูกนี่อะไรลูก
ลง
ร่มอันนี้สีสวยงามมาก ร่มอันนี้ราคาเท่าไหร่ลูก
150 บาท
150 บาทลดราคากี่เปอร์เซ็นต์
10%
10% ของราคาที่ติดไว้นะลูกนะ ดังนั้นร้านค้าขายร่ม ลดราคาร่มกี่บาทและขายราคากี่บาทเรามาคิดด้วยกัน ลดราคา 10% ของราคาที่ติดไว้เราเอาคำจำกัดความแค่นี้มาวิเคราะห์กันนะครับอันอื่นไม่ต้องสนใจ ลดราคา 10% 10% ของอะไรลูกของอะไร ของราคาที่เขาติดไว้นะครับของ 10% เขียนเป็นเศษส่วนได้อะไรลูก 10% อะไรลูก
10 ส่วน 100
ร้อยละ10ต่อ 10% เขียนเศษส่วนได้ 10 ส่วนร้อยเศษ10ส่วนร้อย
10 ส่วน
ของคืออะไรลูกเอาก่อน
ของ
ของคือเอาน้ำมาเทียบกับหรือเทียบสมบัติตายางหมายถึงคูณ กับราคาที่ติดไว้เท่าไหร่ครับ
250
150ดังนั้น เราจะได้คำตอบว่า10ส่วนร้อยคูณกับ
150
จะได้คำตอบอะไรลูกตัด
ตัดตัด
0
ตัดตัด
กระบวนการตัดทอนนะครับก็จะเหลือ1คูณอะไรลูก
ห้า
15เท่ากับเท่าไหร่ครับ
ห้า
ดังนั้นเขาจะลด 15% ลด15 บาทขอโทษลด 10% แต่ลด15 บาทคุณครูจะถามย้อนกลับไปคำถามนะครับว่า ร่มราคา150เนี่ยลด15 บาทแล้ว ขายในราคาเท่าไหร่
130
135 บาทเยี่ยม ต่อไป สรุป